สิบห้าล้าน
ก็เออสิวะ เอ็งรู้ไหมเนี่ยรุ่นเนี้ย ถ้าเอ็งพกไว้เนี่ยนะมันจะเป็นอันตรายกับตัวเองนะ เฮียจะบอก แล้วยิ่งถ้าคนอื่นรู้นะ มันจะนำความเดือดร้อนมาให้เองนะ
ครับเฮีย ผมจะปล่อยครับ
ไอ้ไม้มันรวยแล้วรู้ไหมพี่ มันเอาพระที่แม่ให้ไว้อะไปขายได้เงินตั้งสิบห้าล้านบาทมันไม่แบ่งเราเลยอะ
เฮ้ยมันต้องแบ่งแล้วสิ
อืมฉันว่าฉันจะชวนพี่อะไปขอแบ่งสมบัติจากมันอะพี่ว่าไงอะ
พรุ่งนี้ไปกันเลยแม่ไอ้นี่มันจะฮุบสมบัติของแม่เราเนี่ย นี่เองแกฮุบคนเดียวเลยไอ้ไม้
ไม้มีอะไรปิดบังพี่หรือเปล่า
เรื่องอะไรเหรอครับพี่
เรื่องเงินสิบห้าล้าน
พวกเอ็งก็มีงานมีการทำตำแหน่งใหญ่โต ถ้าแม่เป็นอะไรไปมากกว่านี้ มีใครจะกลับมาอยู่กับแม่ไหม
ผมไม่ได้หรอกแม่จะให้ฉันลางานมาดูแลแม่ แล้วลูกเมียฉันจะอยู่กินยังไง ไอ้หน่อยไงแม่ ไม่มีอะไรทำให้หน่อยมาดูแลแม่สิ
ไม่เอานะแม่หนูก็ไม่ว่างอ่ะหนูก็ต้องอยู่ดูแลลูกผัวหนูอีกล่ะ แม่ต้องเข้าใจหนูนะ
ไอ้ไม้ไงแม่มันอยู่ว่างๆแม่ก็เลี้ยงมันมาตั้งแต่เด็กก็ให้มันมาดูแลแม่สิ
ไม่เป็นไรนะแม่ ถึงผมไม่ใช่ลูกแท้ๆของแม่ แต่แม่ก็ยังเลี้ยงดูแลผมจนมีทุกวันนี้ ถึงเวลาที่ผมจะทดแทนบุญคุณแม่แล้วนะครับ
ขอบใจนะลูก งั้นบ้านหลังนี้ แม่ก็จะยกให้คนที่ดูแลแม่นะ เพราะที่นาแม่ก็ขายส่งพวกเองเรียนจนหมดแล้ว บ้านหลังนี้ แม่ก็จะยกให้น้องนะ
แล้วแต่แม่เลย ยังไงพวกฉันก็ไม่กลับมาอยู่บ้านหลังโทรมๆแบบนี้หรอกงั้นพวกฉันขอลากลับนะแม่ว่างๆจะมาเยี่ยม
แม่หนูกลับก่อนนะ ไม้ไปส่งพี่หน่อยพี่มีเรื่องจะคุยด้วย
ได้ครับพี่ แม่เดี๋ยวผมกลับมานะครับ
ไม้ถึงเวลาที่เองต้องตอบแทนบุญคุณแม่แล้วนะ ดูแลแม่แทนพวกฉันด้วย
ใช่สำนึกบุญคุณของแม่บ้างถึงเวลาแกต้องดูแลแม่แล้วนะ
ได้ครับพี่ ผมจะดูแลแม่ให้ดีที่สุด พวกพี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ
ดีมากไม่จำเป็นไม่ต้องโทรหาพวกข้าอีกนะ
แม่ครับ ทานข้าวหน่อยนะครับ จะได้กินยา
พอแล้วลูก
ครับ แม่ครับ กินยาหน่อยนะครับ จะได้หายเร็วๆแม่จะได้อยู่กับผมนานๆนะครับ
ไม่รู้ว่าเป็นกรรมอะไร ถึงได้มาเจอเจอแบบนี้ เมื่อก่อน แม่เลี้ยงลูกแบบตามใจ เพราะกลัวลูกไม่รัก ดูแลประคบประหงมอย่างดี อยากได้อะไรแม่ก็หาให้ อยากกินอะไรแม่ก็ทำให้กินทุกอย่างไม่เคยต้องให้ลูกลำบาก ตอนพ่อแกยังอยู่ ก็ยังพอได้ช่วยหาเงินส่งเสียพวกมัน แต่พอพ่อแกเสีย แม่เองก็แก่ขึ้น ร่างกายก็ไม่แข็งแรงเหมือนเมื่อก่อน เลยไม่มีเงินส่งเสียพวกมัน แม่เลยตัดสินใจขายที่ขายทาง ส่งเสียพวกมันเรียนจนจบ ได้เป็นใหญ่เป็นโตมีงานมีการทำ แต่งงานมีลูกมีสามีกันหมด ทำไมนะ มันไม่นึกถึงแม่บ้างเลย ไม่มาดูแล จะโทรมาหาแม่ให้มีกำลังใจสู้ต่ออีกหน่อยไม่ได้หรือยังไงกัน
แม่ครับ แม่ยังมีผมนะครับ ผมจะอยู่ข้างแม่เสมอนะครับ ผมรักแม่ครับ
ขอบใจมากนะลูกมาให้ ไม่เอ้ย แม่รู้ตัวเองแล้วล่ะ ว่าแม่เริ่มไม่ไหวแล้ว แม่อยากเห็นหน้าลูกทุกคน ก่อนที่แม่จะไม่มีโอกาสจะได้เห็น
ครับแม่ ผมจะรีบโทรหาพี่ๆให้รีบกลับมานะครับ
มีอะไร
พี่ครับ แม่ทรุดลงมาก พี่กลับมาดูแม่หน่อยได้ไหม แม่อยากเจอหน้าพี่เป็นครั้งสุดท้าย
ฉันไม่ว่าง อีกอย่างฉันไม่ใช่หมอนะเว้ย ถึงกลับไปก็เช่นนั้นแหละ ฉันรอวันกลับไปเผาแล้วกัน
ถูกไหม
พี่ครับ แม่ทรุดลงมาก พี่กลับมาดูแม่หน่อยได้ไหม แม่อยากเจอหน้าพี่เป็นครั้งสุดท้าย
ไม้ที่ทำงานอ่ะไม่มีเวลากลับหรอกนะไหนจะลูกฉันอีก ฝากไม้ดูแลกันหน่อยนะ แกอยากทำอะไรก็ทำไปเลยตามความเหมาะสมแล้วกัน ไม้แค่นี้นะฉันกำลังยุ่ง อย่าเสียใจไปเลยยังไงแม่ก็จากไปแล้วดีซะอีกจะได้ไม่เป็นภาระ แกเองจะได้เป็นอิสระสักที
พี่ครับ ผมว่าจะขายบ้าน ผมคงอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วครับ
ตามใจแกเลยแกทำอะไรเรื่องของแกในเมื่อแม่แกยกให้แกแล้วนี่
ขอบคุณครับพี่
แกขายแล้วแกจะไปอยู่ที่ไหนอย่าบอกนะว่าจะไปอยู่กับพวกฉันน่ะ
ผมว่าถ้าจะได้เงินสักก้อน ผมจะไปหาห้องเช่าเล็กๆอยู่ครับ
ส่วนวันเก็บกระดูกของแม่ฉันฝากแกดูแลด้วยนะพวกฉันก็ไม่ว่างมาหรอกฉันไปละ
ครับพี่
โหน่งก็ได้เงินประกันแม่ยังวะ
ได้เยอะเลยว่ะนอนนอนนอนนอ
ดีนะที่แกไปไวไม่งั้นฉันขาดทุนตายเลย
แล้วแกได้มาเท่าไหร่วะ
ก็ ห้าแสนเอง
เฮ้ยหน่อยแบ่งฉันบ้างสิ
เอาแล้วแกได้มาเท่าไหร่อ่ะ
ล้านสามเองสบายเป็นรายเดือนเลย
โหดีนะที่เราซื้อประกันแม่ไว้ ไม่งั้นแกตายไม่ได้สักบาทบ้านก็ซ่อมซ่อมรดกก็ไม่ต้องพูดถึงเลย
มิ้งเราควรไปซื้อประกันชีวิตให้แม่ดีกว่านะ
เออใช่เนาะเราจะได้มีเงินตอนแม่ตาย
อ้าว โหนงหน่อยยังไม่กลับกันอีกเหรอ
สวัสดีครับท่านนายก
ท่านนายก
ดี
ขอบคุณท่านนายกมากนะครับที่ให้เกียรติมางานศพของแม่พวกผมในวันนี้ ผมเสียใจมากที่ผมไม่ได้มาดูใจแม่เป็นครั้งสุดท้าย
ฉันก็รู้สึกผิดมากที่ไม่ได้มาดูแลท่าน
ผมก็รู้สึกเสียใจ ที่ไม่ได้มาดูใจแม่เป็นครั้งสุดท้าย
ไม่เป็นไรนะอย่าไปคิดมาก แม่เราไปสบายแล้วนะ มันเป็นวัฏจักรของมนุษย์ เกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมชาติคนที่ยังอยู่ ก็ต้องดูแลกันต่อไปนะ
ขอบคุณท่านนายกมากนะครับ ท่านนายกมีงานอะไรที่ให้ผมรับใช้ผมยินดีรับใช้ท่านนายกนะครับ
ได้ได้เดี๋ยวถ้าฉันมีอะไรฉันจะบอกนะขอบใจมากมาก
ไม้เอ้ย นอกจากบ้านหลังนี้ที่เองจะได้ แม่ก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งที่จะให้ หลังจากที่แม่ไม่อยู่แล้ว ให้เองไปหยิบกล่องบนหลังตู้ในห้องแม่มาเปิดดูนะ มันมีสมบัติของพ่อแกที่เก็บไว้ ตอนแรก แม่ก็กะจะให้พี่ๆแก แต่พวกมันก็ไม่เคยคิดจะกลับมาดูแม่เลย ก็มีแต่เองนี่แหละที่ดูแลแม่ไม่ทิ้งแม่ไปไหน เองไปเปิดกล่องนั้นดูนะ แล้วก็เอาไปสร้างกุศลทำบุญสร้างประโยชน์ให้คนส่วนมากนะลูก
อ้าวไม้มีอะไร
สวัสดีครับเฮีย
เออเออว่าไง
ผมมีพระจะมาให้เฮียดูหน่อยครับ
ไหนไหน
ยังไงครับเฮีย
เฮ้ยเอ็งไปเอามาจากไหนวะ
มรดกของพ่อ สงสัยพ่อคงได้มาตอนเป็นกำนันใหม่ๆครับ
เหรอ เอ็งรู้ไหมเนี่ยรุ่นนี้หายากมากนะเนี่ย เซียนพระหลายเจ้าเนี่ย เขาต้องการเช่าบูชาหลักสิบล้านเลยนะเว้ย
จริงเหรอครับเฮีย สิบล้านเลยเหรอครับ
สิบล้านสิวะเออ และไอเนี่ยเอ็งจะปล่อยเท่าไหร่
เออ
เอางี้ เดี๋ยวเฮียให้เอ็งสิบห้าล้านเลย
สิบห้าล้าน
ก็เออสิวะ เอ็งรู้ไหมเนี่ยรุ่นเนี้ย ถ้าเอ็งพกไว้เนี่ยนะมันจะเป็นอันตรายกับตัวเองนะ เฮียจะบอก แล้วยิ่งถ้าคนอื่นรู้นะ มันจะนำความเดือดร้อนมาให้เองนะ <laughs>
ครับเฮีย ผมจะปล่อยครับ
โอเคโอเคเอาตามนั้นนะอ้าวอ้าวอ้าว
เอ๊ะ นี่มันนี่ไม้ดีหว่า มันไปทำอะไรมา รวยผิดหูผิดตา น้องๆพี่ถามไปหน่อยสิ
ได้ครับ
น้องคนเมื่อกี้ชื่อไม้ไหมคะ
ใช่ครับมีอะไรไหมครับ
เขามาทำอะไรที่เนี่ย
เขามาบริจาคเงินสร้างสถานที่เลี้ยงเด็กกำพร้าครับ
เขาไปเอาตังค์มาจากไหนน้อง
ผมได้ยินว่าเขาขายพระได้สิบห้าล้าน
พระอะไร
เห็นว่าได้มรดกมาจากแม่
ไอ้ไม้ ฮัลโหลพี่น้องเหรอ มีอะไรจะเล่าให้พี่ฟังอ่ะ ไอ้ไม้มันรวยแล้วรู้ไหมพี่ มันเอาพระที่แม่ให้ไว้อ่ะไปขายได้เงินตั้งสิบห้าล้านบาทมันไม่แบ่งเราเลยอ่ะ
เฮ้ยมันต้องแบ่งแล้วสิ
อืมฉันว่าฉันจะชวนพี่อ่ะไปขอแบ่งสมบัติจากมันอ่ะพี่ว่าไงอ่ะ
พรุ่งนี้ไปกันเลยแม่ไอ้นี่มันจะฮุบสมบัติของแม่เรานี่
โอเค
อันนี้เป็น เงิน advance นะครับที่งวดที่สองที่เราแบ่งแบ่งจ่ายมาแล้วก็ผมก็ได้นำงบตัวนี้มาทำในส่วนของ Interior Design นะครับจะเป็นงานตกแต่งภายในทั้งหมด ในส่วนของออฟฟิศงานเอกสารก็จะอยู่ในหมวดของชั้นล่างนะครับผมมันก็จะครบเป็นสิบล้านพอดี
ตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่
ตรงนี้ใช่ไหม
ครับผม
ไม้ พี่สองคนมีอะไรจะพูดด้วย ไม้มีอะไรปิดบังพี่หรือเปล่า
นี่เองแกฮุบคนเดียวเลยไหม
เรื่องอะไรเหรอครับพี่
เรื่องเงินสิบห้าล้านพี่กับโหน่งจะมาขอแบ่งไม้จะว่ายังไง
ไม่ทันแล้วครับพี่ ผมโอนเงินเข้ามูลนิธิรับเลี้ยงเด็กกำพร้าหมดแล้วครับคือมันเป็นความต้องการของแม่ครับพี่พี่บอกเองไม่ใช่เหรอให้ผมทำตามความเหมาะสม ผมก็ทำให้พี่เรียบร้อยแล้วนี่ผมขอตัวนะครับ